สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ข้างหาด Maraetai จ้ะ ต้นข้างบนนี่มันเป็นที่ว่างเปล่าของ พระเจ้า เป็นที่สวนของพระเจ้าจ้ะ จะเป็นที่แบบ กั้นไว้อย่างดีแล้วก็นี่เป็น เป็นหญ้า เป็นหญ้าธรรมชาติเนาะ เป็นหญ้าธรรมชาติแล้วก็ดอก เอ่อ ดอกเดลี่ไดออนจ้ะ ไลออนจ้ะงามงามพี่น้อง นี่ก็เจ้าเขียนว่า electric fence มันเป็น electric ที่พี่น้องห้ามเข้าไปจ้ะ จ้ะเฮาก็กว่าลูกซ้ายอันนี้ก็เป็นต้น ต้นคริสต์มาสจ้ะ ต้นคริสต์มาสเป็นพุ่มเป็นพวง ค่ะพี่น้อง แล้วเฮามาฮอดหาดแล้วเฮาจอดรถไว้นี่จ้ะ แล้วเฮาสิลงไปจ้ะพี่น้อง ลงไปชมหาด หาด Maraetai หาด Maraetai ไฮน้องวิว
ฮะครับ ยืนนั่งเล่นอยู่ตรงนี้เลยให้มีไปถ่ายวิดีโอคนเดียวฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนไปจ้าทุกคน ข้ามถนนต้องระวังนะดูดูไปกับป้าป้าไปเลย เดินทางข้ามถนนไปพี่น้อง ไปชมความงามของหาดทะเลเมือง Auckland จ้ะ พี่น้องเพิ่นจะปลูกต้นคริสต์มาสไว้ตามเนี่ยแหละตามชายหาด เนี่ย มันจะมีดอกสีแดงแหละพี่น้อง ตอนนี้มันก็ร่วงแล้วจ้ะ มันจะมีเยอะๆช่วงเอ่อ เดือนที่ผ่านมา ค่ะตอนนี้ก็เหลือแต่ใบเขียวๆของเขา แต่พูดถึงเหงาของเขาเจ้านี่เขาเจ้าสิแบบตกแต่งตอนตอนเป็นเด็กเป็นเป็นน้อยๆอยู่จ้ะ แล้วแต่สิให้เขาออกพุ่มแบบใดเนาะ แต่งแต่งเหงาพี่น้อง ทุกคนก็มาว่ายน้ำและปิกนิกค่ะมื้อนี้ โอเคค่ะ มาแล้ว พี่น้อง <laughs> ย่างลงมาหาดเราได้พี่น้อง หาดก็ค่อนข้างยาวพี่น้องพูดยาวไปเลย ก็จะมีญาติด้วยจ้ะ ญาติพี่บ้านอยู่ อยู่นี่แหละ อยู่ข้างหาดเนี่ยพี่น้อง มีญาติน้องสาวน้องสาว ผู้ชายเป็นมีญาติมีน้องสาวมีบ้านอยู่ข้างหาดนี่แหละ สิยาวไปพุ่นละพี่น้อง เอาตรงนี้แบบนี้
แบบนี้แหละชอบเลยเนี่ย
ชอบไหม
ชอบเลยเนี่ยแบบนี้เลย
อันนี้เออ ไปเล่นอีกไหม
เพราะว่าลมแรง
ไหนบอกคุณผู้ชมหน่อยตอนนี้น้องน้องวิวอยู่ไหน
อะ
หาด Maraetai
อะไรใจที่ใหญ่ที่สุด
หาดMaraetaiมันมีหลายหาดเล็กๆน้อยๆ
ใช่
เอาถือให้หน่อยเราจะเข้ากล้องหน่อยนี่แล้ว
เนี่ย
ถือถือถือ
ผมอยาก
ถือดีๆถือถือดีๆแล้ว
ไปซื้อเบ็ดตกปลา แล้วมาตกเนี่ย
ไปมา เออเดี๋ยว สัมผัสน้ำหน่อย โอ้น้ำเย็นมากเลย ก็มีนั่นไม่ได้หรอกถือดีๆแล้วถือดีๆไปรับ เอาไปดูน้ำสัมผัสน้ำค่ะระวังนะ ระวังขึ้นมาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นนี่มันลึก
เฮ้ยมันเย็นมากเลยอ่ะ
Very cold water. You want to touch water? Okay. Can you?